ข่าวด่วนล่าสุดครับผมคริสเพาตกลงสัญญากับ LA คลิปเปอร์เป็นระยะเวลา 1 ปีแล้วครับผมด้วยสัญญานะครับผมจะมีมูลค่าอยู่ที่ 3.6 ล้านเหรียญสหรัฐแล้วครับผมและนี่จะเป็นการกลับไปร่วมทีมเก่านะครับอย่าง LA คลิปเปอร์ที่เจ้าตัวของ CP3 เนี่ยเคยอยู่นะฮะซึ่ง 1 ปีนี้จะเป็น Last Dance ครั้งสุดท้ายนะครับที่จะตามล่าหาถ้วยแชมป์ NBA ตามล่าหาแหวนของคริสเพาว่าปีสุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวจะทำได้หรือเปล่าครับซึ่งตอนนี้ขุมกำลังของ LA คลิปเปอร์เนี่ยก็เรียกได้ว่าจัดจ้านพอสมควรนะฮะตั้งแต่ได้บรูคโลเปสไปเซนเตอร์เนี่ยตัวดีเลยครับแต่ว่าอายุเนี่ยก็มากพอสมควร แล้วก็ทางด้านของเจมส์ฮาร์เดนนะครับผมตัวรุกตัวสร้างสรรค์เกม แล้วก็มีทางด้านของคาวายเลนาร์ดนะครับผมรับก็ได้บุกก็ดีครับและมีหัวจ่ายอย่างคริสเพาไปอีกนะครับผมเรียกได้ว่าเสริมทัพกันเนี่ยแบบเบิ่มๆเลยฮะตามสไตล์คนมีสตางค์นะฮะปีสุดท้ายแล้วครับผมของคริสเพาฮะนี่จะเป็น Last Dance ครั้งสุดท้ายไม่รู้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะได้แหวนครั้งนี้ไหมไม่รู้แหละแต่การมาของคริสเพาก็ยังมีประโยชน์ต่อทีมครับไม่มากก็น้อย แล้วเพื่อนเลยครับผมคิดเห็นว่าคริสเพาเนี่ยจะได้แหวนในครั้งนี้ไหมครับเดี๋ยวคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้Basketball Story ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ